คุณก็รู้ว่าผักผลไม้มีประโยชน์ต่อร่างกาย
อ่ะงานทีวี
งั้นเริ่มเลย
เดี๋ยว แน่ใจว่าสะอาด
งั้นเช็คสักหน่อย
ไม่สะอาด
เอา
อ่ะ ล้างนิดนึง อืม สะอาดละ
ยังไม่สะอาด
ให้ทำไง
ดูนี่ วิธีล้างผักผลไม้ที่ถูกต้อง ก่อนจะล้างต้องเตรียมผักผลไม้ให้พร้อม ผักหัว ปอกเปลือกและตัดส่วนที่ทานไม่ได้ออก ผักรากก็ทำเหมือนผักหัว ตัดส่วนที่ทานไม่ได้ออก ผักใบให้คลี่ใบออกและเคาะเศษตกค้างทิ้งไป จากนั้นแช่ผักและผลไม้ในน้ำสะอาด สอง นาที เปลี่ยนมาใส่ตะกร้าหรือตะแกรง เปิดน้ำให้ไหลผ่าน เพราะน้ำจะช่วยชะล้างสารตกค้างที่ติดอยู่ให้ไหลออกไป แค่ใช้มือถูเบาๆประมาณ สอง นาทีก็ได้กินผักที่สะอาดปลอดภัยขึ้นแล้ว
สะอาดดีเนาะ
บอกเลยว่าวิธีนี้มันเด็กๆ ถ้าอยากจะ advance กว่านี้ก็ต้องน้ำส้มสายชู เพียงแค่ใช้ หนึ่ง ช้อนโต๊ะต่อน้ำ สี่ ลิตร ซึ่งจะเท่ากับน้ำเปล่าขวดใหญ่เกือบ สาม ขวด แช่ทิ้งไว้แค่ สิบ นาที จากนั้นล้างออกด้วยน้ำสะอาด
แล้วทำไมต้องใช้น้ำส้มสายชูด้วยล่ะ
เพราะความเป็นกรดของน้ำส้มสายชู ชำระล้างสารตกค้างได้ดีกว่าน้ำเปล่า
อ่ะ เก่งมาก แถมอีกวิธี เชิญคุณไมค์จ้ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันไมค์ค่ะ เป็นผู้มีประสบการณ์ล้างผักมากว่า สิบ ปี ถ้าคุณประกอบธุรกิจร้านอาหาร หรือเป็นร้านรถเข็น หรืออยากจะล้างผักที่รักมากๆ ลองทำตามวิธีนี้ดูนะคะ และนี่คือพระเอกของเราค่ะ เบกกิ้งโซดาหรือผงฟู เบกกิ้งโซดาหรือผงฟู เป็นตัวออกซิไดซ์สามารถแตกตัวทำปฏิกิริยากับสารเคมีป้องกันและกำจัดศัตรูพืชได้ค่ะ เพียงคุณใส่เบกกิ้งโซดาหรือผงฟู ครึ่งช้อนโต๊ะลงไปในน้ำ สิบ ลิตร แช่ผักและผลไม้ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาที แล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาด เพียงเท่านี้คุณก็จะได้ผักและผลไม้ที่สะอาดแล้วค่ะ
ขอบคุณครับคุณไมค์ ต่อไปเรามาฟังความคิดเห็นของคนอื่นกันบ้างนะครับ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาสัมภาษณ์ความคิดเห็นเกี่ยวกับการล้างผักผลไม้ที่ถูกต้องกันนะคะ
เพื่อนๆเคยกินร้านสมูทตี้หรือว่าร้านผลไม้ข้างทางบ้างไหมคะ
เคยครับ
แล้วแบบเรามั่นใจได้อย่างไรว่าแบบร้านมันสะอาดจริงหรือเปล่า
ก็เป็นร้านที่ซื้อประจำค่ะ
แล้วก็เคยเห็นป้าคนขายใส่ถุงมือแล้วก็มีการใส่ผ้าปิดจมูกอะครับ แล้วก็ผลไม้ที่ป้าเขาใช้เนี่ยมีการแบบเก็บใส่กล่องและปิดฝาอย่างดีครับ
ค่ะ ส่วนมากก็จะทานร้านประจำนะคะ หรือว่าเป็นร้านในคณะค่ะ เพราะว่าเขาจะมีการคัดกรองตรวจสอบร้านที่สะอาดปลอดภัยค่ะ
แล้วเพื่อนๆพอจะรู้วิธีที่จะล้างผักผลไม้พวกนี้ไหมคะ
ก็ล้างน้ำสะอาดค่ะ
ก็เคยอ่านเจอว่ามีการใช้เบกกิ้งโซดาหรือว่าจะเป็นการใช้ด่างทับทิมในการล้างผักผลไม้ครับ
โดยปกติแล้วผมจะล้างผักโดยการที่ให้น้ำเปล่าไหลผ่านผักครับ โดยบางครั้งจะล้างด้วยน้ำเกลือบ้าง
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่ร้าน บ้านมะพร้าวสวนดอก เดี๋ยวเราจะเข้าไปสัมภาษณ์เจ้าของร้านกันเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่ซันนี่นะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของร้านบ้านมะพร้าวสวนดอกค่ะ เอ่อพี่ซันนี่คะร้านเนี่ยเปิดขายมานานหรือยังคะ
อ๋อร้านเปิดมาสองปีแล้วค่ะ
อ๋อค่ะ แล้วปกติเนี่ยร้านเปิดปิดกี่โมงคะ แล้วหยุดวันไหนบ้างคะ
ปกติร้านพี่จะเปิดอ่าแปดโมงถึงสองทุ่มค่ะ แล้วก็จะหยุดทุกวันที่หนึ่งแต่ถ้าว่าแบบมีการหยุดนอกรอบอะไรเงี้ยเราก็จะมีการแจ้งทางเพจร้านหรือว่าไลน์กลุ่มของร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ แล้วผลไม้ที่ใช้ในร้านเนี่ยคุณพี่ซื้อมาจากที่ไหนคะ
ผลไม้อ่าจะซื้อมาจากหลายที่เนาะ โดยหลักๆก็คือมะพร้าวเนี่ยพี่จะรับมาจากสวนมะพร้าวที่เป็นเมนูหลักๆของร้านเนี้ยค่ะ แล้วก็อย่างแตงโมสับปะรดเนี้ยเราก็จะไปเลือกที่ร้านที่เราแบบสั่งกับเขาโดยเฉพาะเลยอะไรเงี้ย ร้านประจำที่เขารู้ว่าเราต้องใช้ผลไม้แบบไหนอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ แล้ แล้วอย่างนี้พี่เริ่มตั้งร้านเตรียมของตั้งแต่กี่โมงอะคะ
อ่าปกติพี่จะตั้งประมาณแปดโมงค่ะแล้วก็คือเตรียมของเสร็จก็คือโดยส่วนใหญ่ก็คือของมันจะเตรียมวันต่อวันเนาะโดยเฉพาะน้ำมะพร้าวถ้าเสร็จจริงๆอ่ะก็จะเป็นประมาณแปดโมงครึ่งอาจจะมีบางส่วนที่ออกมาแล้วเช่นน้ำมะพร้าวขวดแต่ว่ามันก็จะยังไม่เยอะแตงโมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วพี่ซันนี่มีวิธีการเตรียมผลไม้อย่างไรบ้างคะ
อ่า
อย่างเช่นพวกการล้างหรืออะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อได้ค่ะผลไม้ปกติก็คือคือร้านพี่อะจะเน้นเรื่องความสะอาดมากเพราะว่าผลไม้เนี่ยคือมันต้องเป็นสดใหม่มันก็ต้องสะอาดก็คือลูกค้ากินก็จะได้อร่อยอย่างเงี้ยค่ะอย่างแตงโมอย่างเงี้ยก่อนที่จะมาหั่นปกติคือ คือเราก็จะล้างเปลือกให้แบบคราบอะไรออกให้หมดก่อนแล้วก็หั่นเงี้ยค่ะสับปะรดเนี่ยคือก็จะมีวิธีการปอกมีมีดปอกสับปะรดอย่างเงี้ยแล้วก็ล้างเสร็จก็ต้องแช่น้ำเกลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อย่างส้มเนี่ยก็ต้องขัดเปลือกก่อนเพราะว่าเราซื้อมาจากสวนบางทีมันติดเปลือกมันติดอะไรเงี้ยมาเงี้ยค่ะต้องขัดเปลือกขัดอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ค่ะ
ค่ะอย่างนี้ก็มั่นใจได้เลยนะคะว่าร้านของพี่ซันนี่เนี่ยล้างผักผลไม้สะอาดปลอดภัยแน่นอนค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็อยู่กับพี่น้อยนะคะอยู่ที่ ร้านขายผลไม้หน้าคณะเภสัชศาสตร์ค่ะ อ่าอยากจะสอบถามพี่น้อยค่ะว่าเปิดร้านขายผลไม้มานานหรือยังคะ
นานแล้วค่ะ เจ็ดปี
อ๋อเปิดมาได้เจ็ดปีแล้วนะคะนานอยู่เหมือนกันค่ะแล้วปกติเนี่ยร้านเปิดปิดกี่โมงคะแล้วก็พี่น้อยหยุดวันไหนบ้างคะ
ขาย เปิดร้านก็ประมาณเจ็ดโมงครึ่งปิดก็หกโมง ปิดเหรอแล้วแต่อะ
แล้วแต่ว่าวันไหนขายดีก็ขายหมดเร็วก็ปิดเร็วเนาะ
ใช่ใช่
แล้วหยุดบ้างไหมคะ
หยุดบ้างค่ะบางทีก็หยุดบางวันอาทิตย์ แต่ส่วนมากไม่ค่อยได้หยุด
อ๋อ
<chuckles>
ค่ะแล้วผลไม้เนี่ยที่ร้านเนี่ยอ่าพี่น้อยไปซื้อมาจากที่ไหนอะคะ
ไปซื้อที่ตลาดเมืองใหม่ค่ะ
อ๋อตลาดเมืองใหม่นะคะ
ใช่ค่ะเป็นร้านอ่าตลาดขายผลไม้อะตลาดขายส่งผลไม้
อ๋อเป็นตลาดขายส่งผลไม้ค่ะแล้ว อ่า พี่น้อยเนี่ยเริ่มตั้งร้านเตรียมของตั้งแต่กี่โมงคะ
ที่นี่เหรอ
ใช่ค่ะ
ที่นี่ก็มาประมาณเจ็ดโมงเจ็ดโมงครึ่ง
อ๋อประมาณเจ็ดโมงครึ่ง ก็คือซื้อผลไม้จากที่ที่ตลาดตั้ง
ที่ตลาดแล้วก็ ไปตลาดตีสามครึ่งใช่ไหมคะ
ไปตลาดตีสามครึ่งค่ะ
กลับมา ที่บ้านก็ไปล้างที่บ้านค่ะล้างแล้วก็ปอกอะไรแบบเนี้ยมะม่วงอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อ๋อค่ะแล้วพี่น้อยมีวิธีการเตรียมผลไม้อย่างไรบ้างคะอย่างเช่นพวกการล้างหรือว่าการนำมาแช่ในตู้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
<chuckles> จะบอกยังไงดีเนี่ย ล้างแล้วก็ ใชมพู่ฝรั่งอะไรพวกนี้เราก็ล้างแบบล้างน้ำสะอาดล้างใส่เบกกิ้งโซดานิดนึงแล้วเราก็ แช่ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็ เอาขึ้น ก็มา ที่ร้านก็มาทำนะคะจัดแล้วก็เอาใส่ถุงอะไรเนี่ยค่ะ
อ๋อค่ะ
ใช่ค่ะสับปะรดเราก็ปอกเสร็จเราเราก็ไปล้างน้ำเกลือให้มันสะอาด แบบแอปเปิลอะไรพวกนี้ก็ปอกแล้วก็เอาไปล้างน้ำเกลือ
โอเค
จะได้ไม่ดำ ค่ะ
อ๋อค่ะ
อืม
อย่างนี้เราก็มั่นใจได้เลยนะคะว่าร้านของพี่น้อยเนี่ยล้างผลไม้สะอาดแน่นอนค่ะ
ค่ะ <chuckles>
สรุปง่ายๆ ล้างผักก็เหมือนล้างมือ ใส่หน้ากากก่อนออกจากบ้านทุกครั้ง เพื่อความสะอาด ซึ่งยังมีอีกหลายวิธีที่จะทำให้เรากินผักได้อย่างปลอดภัย เช่น กินผักตามฤดูกาล ปลูกผักกินเองที่บ้าน แค่นี้ง่ายๆ เลือกวิธีที่เหมาะกับคุณ
ด้วยความปรารถนาดีจากกลุ่ม สิบสาม